ไพ่ป๊อกดูดวงได้จริงเหรอ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนพอนันต์ทีวี ช่องสำหรับคนที่สนใจศาสตร์แห่งการดูดวง โดยเฉพาะการดูดวงด้วยไพ่ป๊อก ศาสตร์ที่ทั้งเรียบง่าย ใกล้ตัว แต่ก็ลึกซึ้งกว่าที่คุณคิด วันนี้คือคลิปแรกของเรา เราจะพาทุกคนไปเริ่มต้นกับคำถามที่ใครหลายคนสงสัย ไพ่ป๊อกที่เราเล่นกันตอนปีใหม่ หรือสงกรานต์เนี่ย มันเอาไว้ดูดวงได้จริงเหรอ บางคนอาจจะหัวเราะเบาๆในใจ เล่นเอาสนุกยังจะดูดวงอีกเหรอ แต่คุณรู้ไหมครับ ศาสตร์การดูดวงด้วยไพ่ป๊อก อยู่คู่กับคนไทยมานานนับสิบสิบปี แม้จะไม่โด่งดังเท่าไพ่ทาโร แต่ในแวดวงหมอดู ไพ่ป๊อกน่ะเป็นของจริง และแม่นยำไม่แพ้ไพ่ใด ๆ บนโลกเลยครับ ไพ่ป๊อกคืออะไร ไพ่ป๊อกหนึ่งสำรับมีทั้งหมด 52 ใบ ประกอบด้วยตัวเลขตั้งแต่ A ถึง 10 และหน้าไพ่ J Q K แบ่งเป็น 4 ดอก โพธิ์ดำ หัวใจแดง ข้าวหลามตัด ดอกจิก ฟังดูธรรมดาใช่ไหมครับ แต่จริงๆ แล้ว ทุกอย่างที่อยู่บนไพ่มีความหมายของมันหมดเลย สีแดง เท่ากับความรัก ความสุข สีดำ เท่ากับ ความท้าทาย ปัญหา ไพ่หัวใจ เท่ากับ เรื่องรัก ความสัมพันธ์ ไพ่ดอกจิก เท่ากับ การเงิน การลงทุน ไพ่โพธิ์ดำ เท่ากับ อุปสรรค ความเครียด ไพ่ข้าวหลามตัด เท่ากับ โอกาส การเปลี่ยนแปลง ยิ่งไปกว่านั้น ตัวเลขแต่ละใบก็มีพลังเฉพาะตัว เช่น ไพ่ A เท่ากับการเริ่มต้น ไพ่ 5 เท่ากับความเปลี่ยนแปลง ไพ่ 9 เท่ากับความสำเร็จ ความฝัน เมื่อไพ่แต่ละใบมีความหมาย เวลาที่เราสับไพ่ ตั้งจิต แล้วเปิดไพ่ออกมา เราจะตีความหมายจากไพ่ที่เปิดได้ เหมือนการอ่านภาพสะท้อนของจิตใจเราในขณะนั้น ไพ่ป๊อกดูดวงยังไง หลักการดูดวงด้วยไพ่ป๊อก ไม่ใช่เรื่องงมงาย แต่คือการตั้งคำถามให้ชัด แล้วเปิดไพ่เพื่อสะท้อนคำตอบ ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจจะถามว่า เดือนหน้าเรื่องงานของฉันจะเป็นยังไง จากนั้นคุณตั้งสมาธิ สับไพ่ แล้วเปิดไพ่สามใบ ไพ่ที่ขึ้นมาจะสะท้อน สถานการณ์ปัจจุบัน สิ่งที่ควรระวัง แนวโน้มผลลัพธ์ ไม่ใช่ว่าไพ่มันบอกอนาคตเป๊ะๆนะครับ แต่ไพ่มันช่วยให้เราเห็นภาพ และตั้งสติเพื่อวางแผนชีวิตต่อไปอย่างมีทิศทาง เหมือนเพื่อนคนหนึ่งที่ช่วยเตือนเราว่า เฮ้ย เรื่องนี้ต้องระวังนะ หรือโอกาสดีๆกำลังจะเข้ามาแล้วนะทำไมไพ่ป๊อกถึงแม่นคำตอบอยู่ที่คนอ่านครับ เพราะเราเป็นคนตีความ ไพ่ป๊อกจึงเป็นเครื่องมือสะท้อนใจที่ทรงพลัง ไม่ได้ขึ้นอยู่กับโชคชะตาอย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับว่า เรากล้าที่จะมองความจริงไหม การดูดวงไม่ใช่การฝากชีวิตไว้กับไพ่ แต่มันคือการใช้ไพ่เพื่อเข้าใจตนเอง และตัดสินใจให้ดีขึ้น แล้วในช่องนี้จะสอนอะไรบ้าง เราจะเริ่มจากพื้นฐานทั้งหมด ความหมายของไพ่แต่ละใบ วิธีสับไพ่ ตั้งสมาธิ การตั้งคำถาม เทคนิคดูไพ่1ใบ 3 ใบ 5 ใบ และการดูดวงเรื่องต่างๆ เช่น ความรัก งาน เงิน โชคลาภ แม้คุณจะไม่เคยจับไพ่เลย ก็เริ่มได้ที่นี่ คลิปละไม่กี่นาที แต่จะพาคุณเข้าใจลึกทุกขั้นตอน เพราะเราเชื่อว่าไพ่ป๊อกไม่ได้มีไว้เล่นเท่านั้น แต่มันช่วยรู้ใจและรู้ทางได้มากกว่าที่คุณคิด ถ้าคุณพร้อมจะเรียนรู้ กดติดตามและกดกระดิ่งไว้เลยครับ EP 2 เราจะเริ่มเข้าสู่ความหมายของไพ่แต่ละใบ แล้วคุณจะรู้ว่าไพ่ธรรมดาธรรมดาใบเดียว อาจเปลี่ยนมุมมองคุณทั้งชีวิต แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ